โอนอ่ะ
เออให้ตามไปเลยมันมีปัญญาตามให้มีปัญญาตามไป ถ้ามาทวงผมใน โอ ซี ผมจะแทกหน้ากลับด้วยผมบอกให้
เรื่องใน โอ ซี มันก็เรื่องเรื่อง โอ ซี มันก็แจ้งความใน โอ ซี ดำเนินคดีไปดี
เอาไงเธอ
ไม่ใช่มาแบบว่า อะไรแบบเนี้ย
คือด้วยความที่ว่าแจ๊สเป็นหัวหน้าแก๊งสูทดำมาเครดิตการซื้อขายก็อยู่ที่มันถูกไหมอ่ะอันนี้ผมพูดถูกไหมครับ
อ๋อคนที่อยู่ในแก๊งคือต้องรับผิดชอบกันทุกคนใช่ปะ
เครดิตการซื้อขายผมพูดอย่างเงี้ยผมพูดเขาเครดิตการซื้อขายนะ
ใช่ปะล่ะ
เอาก็ใช่ดิ
โอนคืนให้เลย
นั่นก็โอนคืนครับเดี๋ยวผมได้จ้าตัวมา
กูไม่โอน
ได้รู้ว่าคุณแบงค์
กูไม่โอนกูบอกแค่นี้แหละเพราะกูไม่เกี่ยว
จริง
ตังกู
อย่างนี้แก๊งอื่นเฮียทุกคนในแก๊งแม่งถ้ามีคนใดคนหนึ่งอ่ะบิดอ่ะแล้วที่เขาไม่รู้เรื่องอย่างนี้แม่งก็โดนทางแก๊งอยู่วะ
คือผมบอกว่า คือเป็นคุณเป็นญาติกันแล้วแจ๊สเป็นหัวหน้าแก๊งถ้าเกิดหัวหน้าแก๊งยังบิดได้ฟังดิถ้าหัวหน้าแก๊งยัง ถ้าหัวหน้าแก๊งยังบิดได้จะมีเครดิตซื้อขายอะไรเหลือครับในแก๊งอ่ะใครจะกล้าซื้อขายอีก
โอ้โหถ้าเป็นเพื่อนกันสักคนหนึ่งบิดอย่างเงี้ยแล้วจะไปฆ่ามันอย่างเงี้ยให้มันคืนนะถ้ามันไม่
เกี่ยวอะไรกับฆ่าไม่มันเกี่ยวอะไรกับฆ่าเกี่ยวอะไรกับฆ่าคือตอนนี้ก็ไม่ได้อยากได้เงินคืนแล้วครับ
พูดให้ตายอ่ะก็ไม่ได้
คือผมไม่ได้รับผิดชอบในส่วนของการซื้อขายอยู่แล้วเบื้องต้นน่ะแต่ว่าพวกคุณจะออกประเทศกันอยู่แล้วแล้วคุณมาทำแบบนี้คิดว่าใครเกลียดเซิร์ฟมากแล้วเหรอ
ก็ผมไม่ได้ทำอ่ะ
เออญาติคุณทำไง
ก็รู้ เออ
ญาติผมก็ตามของญาติมันไม่มีปัญญาตามเหรอ แล้วทำไมผมต้องมาโดนพานอ่ะ และไอ้คนที่ยุยุอ่ะทำไมเหรอ ไอ้ยุยุให้แบนอ่ะ
ไม่มีครับไม่มีใครยุผม
ทำไมอ่ะก็ผมได้ฟังอยู่อ่ะไอ้ผมไอ้ผู้หญิงผมชมพูอ่ะทำไมอ่ะ
ก็พูดชื่อเลยแล้วเขาแล้วเขาพูดกับผมเหรอ
ก็ผมเห็นคุยอยู่อ่ะ
เขาคุยกับผมเหรอ
ฮะก็ผมเห็นคุยอยู่อ่ะ
ผมยังไม่ได้คุยกับใครเลยเข้าประเทศมา
โถก็ผมเห็นยื่นคุยอ่ะถามว่าจะให้แบนในตรงตรงไหน
มาถึงวันไหนครับ
ก็เมื่อกี้เนี้ยก็ผมได้ยินอ่ะ
ตรงไหนวะ
ก็เสียงเหมือนเป็ดปะล่ะ
แล้วเขาคุยกับผมเหรอ ผมคุยกับใครเขาคุยกับใคร
สองคนไงแล้วเขามาคุยกับคุณไง
อุ้มกันอยู่สองคนเลยผมอุ้ม
ไอ้ตรง
ฝ้ายอย่างเดียวนะ
ไอ้ตรงเนี้ยมันมีมันมีมันมีผู้หญิงผมชมพูวิ่งมาถามว่า
อ่ะเดี๋ยวรอตัดสินแล้วกันผมไม่ฟังละ
ได้
ว่าไง
เออ
ออกจากตรงนี้นะคะ
เอาไปละ
เป็ดมานี่ดิ
อยู่นี่ก่อนผมผมขออุ้มเพื่อนก่อน
ช่วยด้วย
เอ้ยคุย
ไข่เจียว
เลือดเหลือติ่ง
คุยก็หน้าบ้านแก๊งแล้วไม่ใช่ตรงนี้
ตาย ให้โยหมอชุบฟรีไหมอ่ะ
หมอหมอเป็ดเรียก
ฮะ
แยกไม่เกี่ยวแยกเลยชุดน้ำมันแยกเลย
ฮัลโหลแบงค์
เออว่า
เออเป็ดไปยุให้แบงค์แบนสูดำเหรอ
คือเรายังไม่ได้คุยกันเลยว่าเป็ดจริงๆแล้ว
ยังไม่ได้คุยอะไรกันเลยวันเนี้ย
อ้าวแล้วใครพูดอ่ะ
เกี่ยวอะไรอ่ะ ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เอาแล้วใครพูดว่าแบนไอ้จุดเนี้ยไอ้จุดเนี้ยไอ้จะให้แบนตรงไหนใครใครพูดอ่ะ
ไม่ใช่เป็ดเลย เป็ดอยู่แต่กับแบร์วันเนี้ย
ใช่ใช่
ใครพูดวะแม่งแสดงตัวหน่อยดิให้มันกล้าๆหน่อยดิ
เออแล้วเกี่ยวอะไรกับเป็ดวะ ถามแบดดิ เป็ดยังบอกเลยว่ากับสูดำเป็ดไม่ยุ่งตั้งแต่เป็ดเข้ามาเป็ดก็ไม่ได้อะไรเลยนะเว้ย ไม่เข้าไปยุ่งไม่เข้าไปเกี่ยวไม่เข้าไปอะไร ไม่พูดถึงไม่อะไรเลย
ไอ้แบท
แล้วมายุ่งอะไรกับเป็ดอะ
แล้วถ้าอยากยุ่งอ่ะ
เออแล้วไปยุ่งอะไรด้วยอะแล้วไปยุ่งอะไรด้วยอะยังไม่ได้ไปยุ่งไม่ได้เข้าไปยุ่งไม่ได้แม้แต่แต่อะไรเลยแล้วมายุ่งกับเป็ดทำไมอะไม่ได้พูดอะไรเลยวันเนี้ย
แล้วทำไมอ่ะ
เออแล้วทำไมอะ
แล้วทำไมอ่ะ
เออแล้วทำไมอะเป็นอะไร
ทำไมอ่ะ
เนี้ย
ใจเย็นใจเย็น
ไม่ขาย
เดี๋ยวตบกับเมียกูปะล่ะ
โอ้ยมึงเก่งนักเหรอวะ
เออแล้วเป็นอะไรอะ
เออพอแล้วหยุด
เอาแล้ว
เป็นประสาทแดกหรือไง
แล้วทำไมอ่ะ
เบาได้เบา
เออเป็น
แรงนะแรงนะ
ปากมึงดีจังวะ
ทำไมอ่ะใครพูดอ่ะ
กูเนี่ยมีอะไรป่ะ
ก็มาเหมือนเดิมตรงนี้เลย
มึงคนไหนวะ
โอ้ในไอซี
มีอะไรเปล่า
ใจเย็นครับทุกคนใจเย็น
เฮียตัวต้นเรื่องแม่งไม่อยู่กันแล้วดูดิ
ฮะ
ปากมากคุยแค่คุย
จะโอซีกับกูเป้ามึงอ่ะไอ้สัตว์
เยลโลเยลโลโหดเกิน
ขออนุญาตเตะแล้วกันนะ
เตะเลยครับ
เฮียมึง
กูอยู่ของกูดีๆแล้วก็แม่ง
ต่ำเหลือเกินนะ
สัตว์บ้านกูอยู่บางนาเนี่ยมาไอ้แม่เย็ด
เรามีตำรวจเยอะๆดิเดี๋ยวให้จบปูน
เออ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 เดี๋ยวเราว่าก็คุยอ่ะ
สังคมสังคมแบบนี้น่าเบื่อนะพูดตรงพูดตรงน่าเบื่อมากพูดตรง
พี่ไปบ้าน
ไม่เขาจะบิดทำไมวะ
ไป
เฮ้ยแบร์อยู่ไหนอะ
เออกบเข้าไปแล้วกบเข้าไปแล้ว
แบ
ไปมาพี่ผมติดรถไปด้วย
แบร์ไปไหน
พี่แบงค์
ว่าไง
คิดถึง จุ๊บ
กันน้อง
แบร์
ตำรวจตำรวจตำรวจดิหัด
มาก็ทักมาก็ทักเฟซไปเลย
ก็มาดิ
ทักทักเฟซไปเลย
รอครับ
แค่นี้ไม่โยนยางไงขวาอ้าแตกขับรถอย่างนี้กูแตกกบไอ้เหี้ย
อ้าว
อันนี้ไหนแล้วตัววะ
กูแตก
เห็น